เจ้า Day 18คิดจะมาหยามรุ่นพี่ Day 17อย่างข้าเหรอคิดจะมาเทียบเทียมรัศมีความแก่งกล้าของข้าอย่างนั้นเหรอ โอ้ รุ่นพี่ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเทียบความแข็งแกร่งของรุ่นพี่นะแต่คือพละกำลังของผมมันเยอะกว่าอยู่แล้วไม่เชื่อก็ดูเลือดสิ เจ้านี่มันเถียงคำไม่ตกฟากนะ ตกฟากก็ขาหักสิรุ่นพี่ นั่นแน่ยังมายอกย้อนอีก เดี๋ยวนี้นะเจ้าชักเหิมเกลิมนะเพิ่งมาใหม่อย่ามาทัดเทียมกับข้า ถ้าอย่างนั้นเรามาประลองกันเลยดีกว่า Day 18เข้ามาเลยรุ่นพี่
โอ้สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับผม
วันนี้มาเจอชายเก้ากับบันนี่อีกแล้ว
ก็เจอกันตลอดนะ
ก็เจอกันทุกวันแหละ <laughs> ฮ่า
เฮ้ยว่าแต่เนี่ยเมื่อวันก่อนเนี่ยโอ้โหเทรเวอร์ เฮนเดอร์สันตัวใหม่เข้ามาเยอะมากเลยวันนี้บันนี่กับชายเกิลเนี่ยโอ้โหอยากจะพาทุกคนไปดู Day 18
Day 18เห็นเขาว่าตัวมันใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ใช่แล้ว ถูกต้องเลือดก็เยอะมากด้วยครับทุกคนแหมแต่ก่อนอื่นเลยนะครับถ้าใครใจดีเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ให้บันนี่กับชายเกิลก่อนเลยนะครับถ้าใครเข้ามาดูแล้วยังไม่กดไลค์เนี่ยใจร้ายมากเลยเนี่ย ถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลยครับผมวู้ ว้าว
Mind&Nat
ก่อนจะไปชมคลิปพี่ไมค์กับพี่นัทมีกิจกรรมดีๆถ้าหากน้องๆกดไลค์และคอมเมนต์ในคลิปใดก็ได้ในเดือนนั้นๆจะมีโอกาสลุ้นรับทุนการศึกษา 1,000 บาทเดือนละ1รางวัลถ้าหากน้องๆกดไลค์และคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วก็ไปดูกันเลยถ้าหากใครใจดีก็อย่าลืมกดติดตามพี่ไมค์กับพี่นัทด้วยนะแต่ก่อนที่จะไปพบ Day 18 นะครับเรามาดู Day 17 กันก่อนนะครับว่าโอ้โห Day 17 เนี่ยมีรูปร่างหน้าตาเนี่ยตัวสูงแค่ไหนครับเพื่อเป็นการได้เปรียบเทียบกับ Day 18 นั้นบันนี่ขอเอา Day 17 ออกมาเลยนะครับตอนนี้
เอาออกมาเลย
ไม่ต้องสั่งออกมาอยู่แล้ว
โอ
อะไรเชคเกิลสั่งบันนี่ทำไม
้ย ทำไมล่ะ ฉันก็อยากให้เธอเอาออกมาไวๆคือฉันอยากดูแล้วว่า
ไม่ถ้าจะสั่งทำไมเชคเกิลไม่ทำเองอะ
อืม
<laughs> หยอกหยอกครับทุกคน โอเคนะครับตอนนี้โอ้ย Day 17 ตัวใหญ่มากเลยแต่ว่า เดี๋ยวต้องไปดู Day 18 นะครับว่าตัวใหญ่แค่ไหนฮันแน่
โว้
ว้า
วใหญ่มากเหมือนกันต้องลอยดูแล้วนะเนี่ย
ว ดูอย่างนี้มองไม่เห็นนะครับโอ้โหนี่มันตัวด้วงยักษ์นี่เอง
โอ้ย โห
โอ้ยความสูงเนี่ยเท่าๆกันเลยนะแต่ว่าขนาดตัวเนี่ยโอ้ย Day 18 ใหญ่กว่ามากเลยนะครับทุกคน
ใช่ตัว Day 18นี่มันยาวกว่าสุดๆเลยนะดูดิบันนี่
ใช่มันคือสมเสร็จกลายพันธุ์นะครับโอ้โหตัวใหญ่ขึ้นมาเยอะเลย
<laughs> ใครรู้จักสมเสร็จบ้าง
โอ้โหเขารู้จักกันทั่วแหละชายเกิล
เอาเหรอว่าแต่ผิวของมันก็ต่างกันนะเนี่ยบันนี่ดูสิ
ใช่ผิวมันขรุขระนะครับ
โอ้ยแต่ว่าเจ้า Day 18เนี่ยมันไม่มีหนวดแบบ Day 17นะแถมขายังผอมกว่าอีกด้วยอะ
ใช่อีกอย่างในบันนี่เนี่ยลอยอยู่เหนือ Day 18ไม่ได้นะชายเกิลมาดูสิ นี่บันนี่อยากจะแบบยืนอยู่บนหลัง Day 18นะดูนะ
บันนี่ขี่ Day 18ไม่ได้หรอ
ขี่ไม่ได้ครับทุกคนเดี๋ยวลองดูนะนี่ไง
ว้ายบันนี่เธอไปไหนอะ
มันทะลุ
เฮ้ยตัว Day 18ทะลุเลยหรอ
ใช
แล้วเธอทะลุเข้าไปเธอเห็นอะไรข้างในบ้างไหมอะบันนี่
่ โอ้กลวงมากเลยสมองมันก็กลวงว้าย
เฮ้ย
ตอนนี้นะครับเรามาดูลักษณะทางกายภาพของระหว่าง Day 17 และ Day 18 กันดีกว่านะครับอันนี้พอย่อขนาดลงมาเนี่ยโอ้โหขนาดไซส์มันไม่เท่ากันแต่ว่าทั้งที่ความสูงมันเท่ากันเลยนะครับหันไปดูด้านหลังได้เลย
จริงด้วย
โอ้โหก่อนอื่นเรามาเริ่มจากดูเลือดมันก่อนดีกว่าครับ Day 17 มีเลือดเท่าไหร่ครับเนี่ย
Day 17มีเลือด 75,000
โอ้โหนี่ว่าเยอะแล้วนะ
เยอะมากแล้วเจอ Day 18เข้าไป 100,000 กว่าเยอะกว่าอีกอะบันนี่
โอ้โห ไม่ต้องพูดเลยนะครับว่าตัวไหนเนี่ยน่าจะอยู่รอดถ้าเกิดให้มันสู้กันเนี่ยแต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะให้มันสู้กันเนี่ยเพื่อดูว่าตัวไหนชนะเนี่ยเรามาดูลักษณะการเดินของ Day 18 กันดีกว่าครับผม โอเคนะครับตอนนี้เราจะมาดูลักษณะการเคลื่อนไหวของ Day 18 นะครับ Day 18 มีการเคลื่อนไหวทั้งหมด 9 ลักษณะการเคลื่อนไหวด้วยกันนะครับเรามาดูลักษณะการเคลื่อนไหวแรกกันดีกว่านะครับชายเกิลนี่ลักษณะแรกการคว้าชายเกิลโอ้ยเวลามันเจอเหยื่อข้างหน้านะเวลามันคว้านะคอยดูดีๆนะนี
โอ่
โอ้้
ย
ยมันคว้าสิงำงำ
ดูดิมันก้มเอาปากลงไปแล้วก็กินเข้าไปเลยอะ
โอ้ต้องคิดลักษณะดูสิถ้าเป็นตัวใหญ่นะแล้วก็เดินมาแล้วก็กวาดไปปับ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 โอ้ยทั้งเมืองนี่หายไปพริบตาเลยนะ
จริงบันนี่นี่ขนาดตัวเล็กนะมันยังสามารถกินเธอเข้าไปได้เลยอะดูดิ
ไหนทดสอบดิว้า
เฮ้ย
ไม่ตายนะตัวนี้เป็นตัวแอนิเมชันเฉยๆต่อไปเราไปดูการโจมตีโดยใช้หัวบ้างดีกว่านะครับโอ้ยขวิดนะครับโอ้ยนี่ตกลงว่าเป็นสมเสร็จหรือว่าเป็นแรดกันเนี่ยโอ้ยขวิดน่ากลัวจริงๆเลย
โอ้ย เอาหัวขวิดขึ้นไปเลยอะ
ใช่อย่ากระด้วงกวางเลยชายเกิลดูสิ
โอ้นี่ถ้ามันเอาหัวชนเรานะไม่รอดอะฉันว่า
โอ้ไม่รอดตั้งแต่มันเดินทับแล้วครับ
เฮ้ย
<laughs> โอ้ยต่อไปเป็นลักษณะการที่มันอยู่ปกตินะครับดูซิว่ามันจะมีลักษณะยังไงอ้าวก็เหมือนเดิมนะครับ
ก็คือนิ่งเลยจ้า
ใช่นิ่งก็มีลักษณะเคลื่อนไหวทางจมูกเล็กๆน้อยๆนะครับ
ขยับนิดๆหน่อยๆ
ต่อไปเป็นการโจมตีระยะไกลครับนี่ขวิด
โอ้ยคล้ายๆเมื่อกี้เลยนะ
ไหนลองดูที่เปรียบเทียบกันอันนี้คือโยกมีโยกเข่าด้วย
อ่า
อันนี้โยกเข่านิดนึงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ต่างกันเล็กน้อยนะครับ ต่อไปไปดูมันคำรามครับรอ
ว้า ว โอ
รอ้ หิวข้าว แม่จ๋าแม่อยู่ไหนอะ
เอ้ย
แม่จ๋ามันร้องหาแม่จะเกิลนู่นแม่ตัวใหญ่อยู่นู่น
มันเหมือนมากเลยอะเหมือนมันร้องหาแม่
แม
อะ
่
เอ้ย
แม่
อันนี้เป็นแพะหรือเป็นเดย์18กันแน่เนี่ย
เป็นเด็ก ต่อไปเราไปดูลักษณะการวิ่งบ้างนะครับ นี่คือวิ่งแล้วเหรอเนี่ย
ทำไมมันวิ่งช้าช้าแต่ถ้ามันเป็นตัวใหญ่มันจะดูวิ่งเร็วกว่านี้ก็ได้มั้ง่
ใช แล้วก็ต่อไปเป็นลักษณะการกระทืบเท้าครับ โอ้ย แล้วก็กระทืบข้างขวาครับ กระทืบเบาอย่างข้างนี้
แต่ด้วยน้ำหนักของมันชายก็ว่าถึงกระทืบเบาอ่ะเราก็แบน
ตายตั้งแต่ damage แรกเลยชายเกิลต่อไปมาดูลักษณะการเดินครับลักษณะสุดท้ายแล้วอ๋อการเดินก็จะช้ากว่าการวิ่งนะครับโอ้โหทั้งหมดมี9ลักษณะด้วยกันนะครับ
<laughs>
เดี๋ยวเรามาดูทาง Day 17 บ้างนะครับว่า Day 17 มีลักษณะการเดินยังไงบ้างนะครับชายเกิล Day 17 ส่วนใหญ่มีแต่ลักษณะการโจมตีทั้งนั้นเลยนี่มีแค่
ไม่มีลักษณะการเดินการวิ่งเลยเหรอ
มีการเดินเนี่ยการเดินมีแค่นี้แหละนอกนั้นก็มีการโจมตีหมดเลยดูนะการโจมตีมีการใช้หนวดนี่หนวดเส้นนี้
เอาหนวดจิ้ม
เลือกหนวดได้ด้วยนะเนี่ยหนวดเส้นนี้เดี๋ยวหนวดอีกเส้นหนึ่งหนวดอีกเส้นหนึ่งอีกดูดิเปลี่ยนหนวดอ่ะ
ตลกอ่ะเหมือนแบบเอาเข็มจิ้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 มเล่ยอ่ะ
ใช ใช่แล้วก็จับดูนะจับมันมีทั้งหมด3ท่าด้วยกันอ่ะเห็นไหมท่านี้คือจับก็ใช้หนวดเหมือนกันอ่ะใช้หนวดจับท่าที่2เอาหนวดฟาด
เพราะว่าตัว Day 17 มันไม่มีลักษณะปากที่ชัดเจนอ่ะมันเลยต้องใช้หนวดอย่างเดียว
ใช่แล้วโอ้โหมีแค่นี้เอง Day 17อ่ะสู้ Day 18ก็ไม่ได้มี movement ที่เยอะกว่าด้วยงั้นเดี๋ยวต่อไปเราไปดูตัวใหญ่กันบ้างดีกว่าครับผมไป เจ้า Day 18คิดจะมาหยามรุ่นพี่ Day 17อย่างข้าเหรอคิดจะมาเทียบเทียมรัศมีความแก่งกล้าของข้าอย่างนั้นเหรอ โอ้ รุ่นพี่ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเทียบความแข็งแกร่งของรุ่นพี่นะแต่คือพละกำลังของผมมันเยอะกว่าอยู่แล้วไม่เชื่อก็ดูเลือดสิ เจ้านี่มันเถียงคำไม่ตกฟากนะ ตกฟากก็ขาหักสิรุ่นพี่ นั่นแน่ยังมายอกย้อนอีก เดี๋ยวนี้นะเจ้าชักเหิมเกลิมนะเพิ่งมาใหม่อย่ามาทัดเทียมกับข้า ถ้าอย่างนั้นเรามาประลองกันเลยดีกว่า Day 18เข้ามาเลยรุ่นพี่ โอ้ยทะเลาะกันแบบนี้เริ่มดุเดือดแล้วครับผม
แค่เริ่มก็ดูน่าสนุกแล้วเนี่ย
นั่นนะดี
มีการท้าแข่งกันด้วย
โอ้ยงั้นปล่อยให้มันสู้กันเลยดีกว่าไปแล้ว โว้
ว้า
วไหนใครจะเปิดก่อนดูสิโอ้ย
ว โอ้ยทำไมตอนนี้
Day 17
Day 17มันขาติดเลยอะ
สับสนสับสนเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับหันตูดใส่ครับ เจอแล้วครับเจอคู่ต่อสู้แล้วครับ Day 18จะทำยังไงครับนี
เอ้ย่นี่มันใช้การโจมตีแล้ว
ฟาดแล้วครับ โอ้โหเลือดเหลือเท่าไหร่กันเนี่ยแต่ละตัวหุย Day 17เลือดเหลือ 50,000 แล้วลดอย่างไวมาก 40,000 แล้ว โอ้โหแต่ Day 18เลือดยังเหลือแสนกว่าอยู่เลยครับ
โอ้โหยอย่างนี้ Day 17ชนะเห็นเห็น
Day 17แพ้สิชายเกิล
อ๋อฉันพูดสลับงั้น Day 18ก็ชนะเห็นเห็น
เฮ้ย
หุยแป๊บเดียวเอง
นั่นนะดิโอ้ยแป๊บเดียวเองโอ้ยสุดยอดไปเลยโอ้ย
หุย เป็นไปตามที่เราคาดกันไว้เลย Day 18เก่งมากอะ
ใช่ เก่งมากเลยเนี่ยโหสุดยอดไปเลยแต่ว่าแต่ตอนนี้เรายืนบนไหนเนี่ย
เราอยู่บนหอคอย
วู
โอ้โหย้นี่ขนาดหอคอยตั้งหลายชั้นนะเนี่ยยังสูงไม่เท่า Day 18เลยอะ
ใช่จริงด้วย
เฮ้วันนี้เธอไปแอบอะไรหลังฉันเนี่ย
<laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนวันนี้ Day 17 กับ Day 18 นะครับเราได้เห็นไปแล้วนะครับว่าลักษณะบุคลิกภาพภายนอกกายภาพมันเป็นยังไงบ้างโอ้ยการโจมตีรวมถึงหลายๆอย่างโอ้สุดยอดไปเลย
ใช่แล้ว แล้วเรายังเห็นทั้งความแตกต่างของการต่อสู้ด้วยนะ Day 18 เนี่ยเก่งกว่า Day 17 เยอะมาก
ใช่แล้วครับทุกคนถ้าใครอยากให้เราเอา Day 18 ไปทำหนังสั้นก็อย่าลืมกดไลค์กันเข้ามานะครับสำหรับวันนี้บันนี่กับชายเกิลขอตัวลาไปก่อนถ้าใครใจดีที่ดูคลิปถึงตอนนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ให้บันนี่กับชายเกิลด้วยนะครับถ้าใครไม่กดไลค์ให้เนี่ยหูใจร้ายมากเลยเนี่ยงอน สำหรับวันนี้บันนี่กับชายเกิลขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย